วันเกิดคนดวงดีมีพญานาคดูแลคุ้มครอง พญานาคมีฤทธิ์อำนาจสูง สามารถล่องหนหายตัว เนรมิตร่างได้ทุกรูปแบบ มีสมบัติเป็นเพชรนิลจินดา และทองคำมากมายก่ายกองเป็นภูเขาณเมืองบาดาล ส่องแสงสว่างดุจมีดวงอาทิตย์ ทั้งที่ในเมืองบาดาล ปราศจากพระอาทิตย์และพระจันทร์ แสงสว่างนั้นเกิดจากสมบัติเหล่านี้นี่เอง สำหรับพญานาคหรือนาคเป็นสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ และความอุดมสมบูรณ์ นอกจากนี้ยังเป็นเทพเจ้าแห่งความร่ำรวย ความเจริญรุ่งเรือง เชื่อกันว่าพญานาคเป็นเทพผู้รักษาสมบัติในเมืองบาดาล หากใครได้บูชาแล้วจะเป็นสิริมงคล และจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สมบัติ ชะตาของสี่วันเกิดที่ชีวิตลำบาก พบเจอแต่อุปสรรคมานาน แต่หลังจากนี้ไป ก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา พญานาคจะให้โชคลาภ ส่งเสริมให้ดวงพบกับความเจริญรุ่งเรือง ซึ่งได้แก่คนที่เกิดวันพุธ วันศุกร์ วันเสาร์ และวันอาทิตย์ โดยคนที่เกิด4วันนี้ มีเกณฑ์พ้นเคราะห์ หลังจากที่ 3-4 ปีที่ผ่านมา เจอแต่อุปสรรค หาทางออกไม่เจอ แต่หลังจากนี้ไป องค์ปู่พญานาค จะดลบันดาลให้เงินให้ทอง เคราะห์กรรมสิ่งเลวร้าย จะผ่านพ้นไป การงานที่ดีเงินทองจะเข้ามา คนเกิดวันพุธ คนเกิดวันพุธเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดี ชอบการติดต่อเจรจา มีศิลปะในการพูด เหมาะกับอาชีพค้าขาย หรือทำธุรกิจต่างๆ ท่านเป็นคนที่มีสติปัญญาดีเยี่ยม เป็นคนเฉลียวฉลาดแต่ขี้หลงขี้ลืม ปรับตัวเก่ง รักธรรมชาติ และเป็นคนนอบน้อม คนเกิดวันศุกร์ สำหรับคนเกิดวันศุกร์มักมีดวงชะตาดี ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ มักจะลำบากได้ไม่นาน เพราะกรรมดี บุญเก่าหนุนนำ ท่านเป็นคนมีน้ำใจ อดทนทำงานซื่อตรง อดออม แนะนำให้มันทำบุญทำทาน คนเกิดวันเสาร์คนวันนี้เป็นคนดวงแข็งต่อให้มีอุปสรรค ก็สามารถผ่านพ้นไปได้ มีลักษณะของความเป็นผู้นำหนักแน่นมีศักดิ์ศรี เป็นคนไม่เอาเปรียบใคร และตรงไปตรงมา อาชีพก็คือรับราชการ แต่ก็มีข้อเสียคือเป็นคนพูดก่อนแล้วคิดทีหลัง คนเกิดวันอาทิตย์ บุคคลท่านนี้เกิดวันนี้เป็นคนมีวาสนาดีมีบุญ ส่วนใหญ่เป็นคนที่มียศ ฐานะ ทรัพย์และบริวาร แต่เป็นคนทำคุณคนไม่ค่อยขึ้น แต่มีคนคอยเกื้อกูลส่งเสริมอยู่ และมีอีก5ลักษณะของพญานาคคุ้มครอง เช็คเลย ท่านมีเกณฑ์ให้โชค ลูกหลานสายพญานาคมักมีเกณฑ์ได้โชคลาภก้อนใหญ่บ่อยครั้ง ยิ่งบุคคลใดหมั่นสวดมนต์รักษาศีลหรือบวช จะทำให้บุคคลผู้นั้นมีแต่โชคลาภ สิ่งที่ดีมงคลเข้ามาไม่ขาดสาย ทั้งเรื่องงานและเรื่องเงินความรัก 5ลักษณะคนที่มีพญานาคคุ้มครอง และมีเกณฑ์ได้โชค คือ 1 เป็นบุคคลที่เกิดวันเสาร์ วันพฤหัสบดี วันพุธกลางคืนหรือปีมะโรง มีเหตุที่จะต้องเกี่ยวข้องกับการสร้างวัด สร้างพระ สร้างโบสถ์บ่อยครั้ง และ 2 เคยฝันเห็นพญานาคบ่อยครั้ง ฝันเห็นแม่น้ำกว้างใหญ่ ฝันว่าไปเมืองบาดาล หรือขอพรพญานาคแล้วสำเร็จ เวลาลำบากจะมีทางออกเสมอ ข้อ 3 เป็นบุคคลที่ชอบทำบุญ ชอบสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนา หรือบวชถือศีลบ่อยครั้ง รักษาศีล5เสมอ ข้อ 4 ไม่ชอบยุ่งเกี่ยวกับโลกภายนอก ไม่สุงสิงกับใคร มีโรคส่วนตัวสูง แต่ในความโลกส่วนตัวสูงนั้นจะชอบเข้าวัดฟังธรรม สนใจในศาสตร์ลึกลับ หรือค้นหาเรื่องราวพญานาค ที่จะเข้าหาสังคม เที่ยวและดื่มเหล้า และข้อที่ 5 เป็นคนที่เกลียดการโกหกมากที่สุด รักษาสัจจะเป็นที่หนึ่ง มักมีวิบากกรรมเรื่องของความรัก บุคคลภายนอกจะดูเป็นคนที่มีเสน่ห์น่าค้นหา ดวงตาดูลึกลับ น่าเกรงกลัวเป็นคนใจนักเลง และมีสัมผัสที่เหนือบุคคลทั่วไป และวันนี้เราจะมาเปิดคาถาบูชาที่บ้าน ให้มั่งมีเงินทอง ตำนานพญานาค วันนี้เราจะมาทำความรู้จักพญานาคสัตว์ในตำนาน ที่มีลักษณะคล้ายงูขนาดใหญ่ มีงอนลำตัวเป็นเกล็ดเหมือนปลา มีหลายสีแตกต่างกันไปตามบารมี เปิดคาถาบูชาพญานาคที่บ้านวิธีขอพร การเตรียมของไหว้ รู้จักพญานาคประจำวันเกิดของคนทั้ง7วัน พร้อมสถานที่ไหว้ ความศรัทธาและความเชื่อ ไม่เห็นไม่ได้แปลว่าจะไม่มีจริง ฉันมากับดวงคิดอย่างนั้น มากับดวง เคยได้ยินเรื่องเล่าที่เป็นตำนานของคนในภาคอีสาน ที่มักจะเล่าสู่กันฟังรุ่นสู่รุ่น ถึงเรื่องของความพญานาค ความศรัทธาและความเชื่อ โดยอดีตการพญานาคจะปรากฏ ให้คนเห็นในวันออกพรรษา หรืองานบุญบั้งไฟในคืนวัน15ค่ำเดือน11 ซึ่งพวกเขามีความเชื่อว่าพญานาคมีอยู่จริง และพญานาคเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง และโชคลาภอีกด้วย พญานาคหรือนาคเป็นสัตว์ในตำนาน ที่มีลักษณะคล้ายงูขนาดใหญ่ มีงอน ลำตัวเป็นเกล็ดเหมือนปลา มีหลายสีแตกต่างกันไปตามบารมี องค์พญานาคเป็นสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ความอุดมสมบูรณ์ หลายคนมีความเชื่อว่าพญานาคสามารถให้คุณแก่ผู้ที่บูชาได้ และช่วยส่งเสริมดวงชะตาชีวิต หนุนดวงชะตาของเรา หากใครบูชา สามารถช่วยสร้างอำนาจบารมี โชคลาภเงินทอง แต่ทางนี้ทางนั้นผู้บูชาจำเป็นต้องอยู่ในศีลอย่างจริงจัง ย้ำเลยอีกครั้ง ต้องอยู่ในศีลในธรรมสำฤทธิ์ผล และขอให้ทำบุญทำทานเป็นประจำ เหตุผลเนื่องจากพญานาค ท่านมีความเลื่อมใสในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง และจะเป็นไปได้หากเรานั้น ได้ลองเองทำความรู้จักด้วยตัวเอง ตำนานพญานาค นาคบางตน มีพลังวิเศษแปลงกายเป็นรูปมนุษย์ได้ บางครั้งมีการสร้างรูปของนาค ในลักษณะของมนุษย์ ซึ่งมีงูหรือมังกร ปรกอยู่เหนือศีรษะในพุทธประวัติ ระบุว่าเคยมีนาคตนหนึ่ง ซึ่งแปลงกายอยู่ในรูปมนุษย์ ได้มีความพยายามที่จะออกบวช แต่พระโคตมพุทธเจ้าตรัสว่า ไม่สามารถให้นาคบวชได้ หากนาคต้องการบวช จะต้องเกิดใหม่ในชาติที่เป็นมนุษย์ จึงจะบวชได้ในศาสนาพุทธ เชื่อว่านาคอาศัยในบาดาล เช่นเดียวกันกับเทวดาบางส่วน และอาศัยในส่วนต่างๆของโลกมนุษย์ บางส่วนอาศัยในน้ำ เช่นลำธารแม่น้ำทะเล มหาสมุทร และบางส่วนอาศัยบนบก เช่นในถ้ำ นาคเป็นบริวารของท้าววิรูปักษ์ หนึ่งในโลกบาลผู้พิทักษ์ทิศตะวันตก นาคทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์บนเขาพระสุเมรุ เพื่อปกป้องชั้นดาวดึงส์จากอสูร หนึ่งในนาคที่เป็นที่รู้จักกันดีในศาสนาพุทธ ท่านก็คือมุจริน ซึ่งปรากฏในมุจลินทสูตรว่า ระหว่างที่พระพุทธเจ้าเสวยวิมุตติสุข เกิดฝนฟ้าคะนองรุนแรง พญามุจรินจึงได้ขดรอบพระพุทธองค์ และแผ่พังพานปกพระเศียรของพระพุทธเจ้า เพื่อมิให้ทรงต้องฝนหลังจากฝนหยุด พญามุจรินได้คลายขดออก และแปลงกายเป็นชายหนุ่ม ยืนพนมมือถวายความเคารพอยู่ เฉพาะพระพักตร์ตำนานในส่วนนี้ มีความแตกต่างกันในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ไปตามความเชื่อในแต่ละภูมิภาค คาถาบูชาพญานาค นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะติตัง พยามะนาคะ อภินางนาคา สาธุโนกันเต ยะมะยะมะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กายะวาจาจิตตัง อะหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ กายะวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ กายะวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ เครื่องไหว้บูชาพญานาค ประกอบด้วยถวายน้ำ ดอกไม้หมากพลู หรือจะไหว้โดยไม่ต้องใช้ธูป และไม่ถวายของใดก็ได้ ที่สำคัญ คือให้บูชาโดยใช้ภาวนาคาถาและตั้งจิตให้มั่น มีศรัทธาเป็นสำคัญ ดอกไม้เช่นดอกบัวดอกดาวเรืองดอกมะลิ ทางด้านผลไม้ประกอบด้วยมะพร้าวแก้วมังกรทับทิมส้มกล้วย มะขามแอปเปิล หรือผลไม้ตามฤดูกาลที่เป็นมงคล วิธีอธิษฐานขอพร ตั้งจิตที่ตั้งมั่นศรัทธา อัญเชิญมาประสิทธิประพรชัย ให้แก่ข้าพเจ้าในเวลาบัดนี้เถิด ขอความไม่ดีทั้งหลายจงพินาศสิ้นไป ขอความเป็นมงคลทั้งหลายความสวัสดีมีชัย ตัวข้าพเจ้าและครอบครัว นอกจากนั้นยังมีเจ้าปู่ศรีสุทโธ และเจ้าย่าศรีปทุมมาที่โด่งดัง เป็นที่พูดถึงในโลกออนไลน์ที่เราขอหวย มันไปขอเลขเด็ดเลขดัง เราจึงนำคาถาสวดบูชาท่านทั้งสอง หากลูกหลานอยากสวดขอพร ก็ลองดูได้ค่ะ คาถาบูชาเจ้าปู่พญานาค นาคาธิบดีศรีสุทโธ ก่อนอื่นให้ตั้งนะโมสามจบ และว่าตาม นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายะวาจะจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ ทุติยัมปิ กายะวาจะจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ ตะกายะวาจะจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะ ขันธปริตัง คาถาขอทรัพย์พญานาคราช คาถาบูชาเจ้าย่านางพญานาคินีศรีปทุมมา ก่อนอื่นต้องตั้งนะโมสามจบ ว่าตาม นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายะวาจะจิตตัง อหังวันทา นางพญานาคินีศรีปทุมมา วิสุทธิเทวีปูเชมิ ทุติยัมปิกายะวาจะจิตตัง อหังวันทานางพญานาคินีศรีปทุมมา วิสุทธิเทวีปูเชมิ ตติยัมปิกายะวาจะจิตตัง อหังวันทา นางพญานาคินีศรีปทุมมา วิสุทธิเทวีปูเชมิ เมตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะ คันธปริตัง คาถาขอทรัพย์พญานาคราช หากคนที่เกิดทั้ง7วัน ต้องการทราบว่า องค์พญานาคที่ตรงกับวันเกิดของตัวเอง องค์ไหนอย่างไร เช็คได้เลย คนเกิดวันจันทร์ ได้แก่พญาภุชงค์นาคราช แก่งกระเบา อำเภอว่านใหญ่ จังหวัดมุกดาหาร คนเกิดวันอังคารได้แก่พญาสุวรรณนาคราช วัดศรีพันต้น อำเภอเมือง จังหวัดน่าน คนเกิดวันพุธกลางวัน ได้แก่พญาศรีสุทโธนาคราช วัดสิริสุทโธคำชะโนด อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี คนเกิดวันพุธกลางคืน ได้แก่พญาศรีมุกดามหามุนี นีและปาลนาคราช วัดพระพุทธบาทภูมิโนรม อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร คนเกิดวันพฤหัสบดี ได้แก่พระยาศรีสัตนคราช ลานศรีสัตนคราช อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม คนเกิดวันศุกร์ ได้แก่พญาธนมูลนาคราช อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี คนเกิดวันเสาร์ได้แก่พญามุจรินนาคราช วัดพระธาตุบางพวน อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย คนเกิดวันอาทิตย์ ได้แก่พญาอนันตนาคราช วัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา ฉันมากับดวง และทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ